สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เอ็นดูน้องโนราโชว์สเต็ปแดน LALISA ลุงบอยยังต้องยอมแพ้ สู้ทุกสเต็ปลุงบอยยังยอม เผลอแป๊บแป๊บเป็นสาวหนึ่งขวบแล้วสำหรับน้องโนล่าลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่เจนนี่ และคุณพ่อมิกกี้ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร นับวันยิ่งฉายแววความสวยถอดพ่อกับแม่มาเต็ม แถมยังพูดเก่งยิ้มเก่งจนมีแฟนๆหลงรักและติดตามมากขึ้นทุกวันอีกด้วยล่ะค่ะ ล่าสุดแม่เจนนี่และพ่อมิกกี้พาลูกสาวคนสวยไปเที่ยวทะเลทางใต้ของไทยกับลุงบอยดีเจบอย งานนี้ดูเหมือนว่าสาวน้อยจะแฮปปี้สุดๆ ที่ได้ออกมาเปิดหูเปิดตา แถมยังได้เจอลุงบอยอีกต่างหาก และแน่นอนว่าลุงบอยเจอหลานทั้งทีก็ชวนออกสเต็ปแดนมันๆ ในเพลง LALISA ของลิซ่าแบ็คพิงค์ค่ะ บอกเลยว่างานนี้โนล่าสู้ตายค่ะ จนลุงบอยต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้โนล่าไม่มีคำว่ายอมลุงบอยเลยสู้ทุกสเต็ป ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ